การประลองครั้งสำคัญได้เริ่มต้นขึ้นกับวัตถุดิบอาวุธลับที่หายไป แม่ครัวยอนจะแก้ปัญหายังไง เมนูรักพิชิตใจราชา EP 8 สวัสดีค่ะ hamberger สปอย มาถึงวันแข่งขันโจทย์คือ อาหารจานเนื้อที่ไม่เคยมีมาก่อนพ่อครัวหมิงเริ่มจากการหั่นไก่ แล้วส่งไม้ต่อให้หยาเฟย จียองมัวแต่ให้ความสนใจ พยายามอ่านเกมจนไม่มีสมาธิ อยู่ๆพ่อครัวมินวิ่งมาบอกว่าพริกโกชูที่เตรียมไว้หายไปจากห้องครัว จียองถึงกับเครียด พยายามแก้เกม สั่งทุกคนไปหาเหล้าหมักเอามาตุ๋นเนื้อหมู เมนูนี้คงต้องเรียกว่าเบอร์บูกิยงไวน์ขาว เวลาผ่านไป1ชั่วโมง ทั้งสองฝ่ายเริ่มแต่งจาน อยู่ๆหยาเฟยโรยอาวุธลับลงกระทะ จนฝ่ายโชซอนมามุงดู จียองพยายามเพ่งสายตาอ่านวัตถุดิบให้ออก อยู่ๆพ่อครัวขงเหวินหลี หยิบเหล้าประจำตระกูลขึ้นมา ดูเหมือนอาหารจานแรกจะไม่ง่ายเลยทีเดียว เวลาผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมง ได้เวลานำหมูตุ๋นขึ้นมาย่าง จียองราดเหล้าหมักทำให้ไฟลุกโชน ราชวงศ์ต่างให้ความสนใจ หยาเฟยไม่น้อยหน้าทำให้ไฟลุกได้เหมือนกัน ครึ่งชั่วโมงสุดท้าย ทุกคนเร่งแต่งจาน ลงอาหาร และเวลาก็ได้หมดลง ได้เวลาชิมอาหาร เกณฑ์การให้คะแนนคือ 10 คะแนน เริ่มจากฝั่งโชซอน ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในป่า ล้อมรอบไปด้วยต้นองุ่น มีผีเสื้อบินวน อูกนแอบเคลิ้มแต่ยังรู้สึกเหมือนว่าเป็นหมูตุ๋นทั่วไปธรรมดา จียองสวนกลับ เมนูนี้เป็นอาหารของยุคในอีก 100 ปีข้างหน้า เมนูที่แสดงถึงความรักของแม่ในฝรั่งเศส ฉันทำเมนูนี้เพราะคิดถึงแม่ที่จากไป ต่อไปเป็นจานของฝั่งหมิง หยาเฟยเล่าถึงเมนูที่ชื่อว่ากะเยจอง ความเผ็ดร้อนที่เหมือนได้ตกนรก มันแซ่บกับสัมผัสใหม่ๆ รสเผ็ดนี้ได้ชื่อว่าล่าโหยว อูกนชมไม่ขาดปาก นี่คือเมนูใหม่ไม่เคยริมรสมาก่อน จียองแอบติดใจ การจะทำล่าโหยวต้องมีพริกโกชู ระหว่างการให้คะแนน ซุงแจแอบเห็นผลการแข่งขันของอูกล จังหวะเดินผ่านฮีกุล แอบส่งซิกฝั่งนั้นให้โชซอนแค่4คะแนน ในขณะที่กำลังประกาศผลการแข่งขัน จียองรีบขัดจังหวะ ขอชิมอาหารฝั่งมิง เพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่าง แน่นอนว่าอูกลไม่ยอมพ่อครัวไป๋หลงสุดจะทน เดินออกมาเลื่อนจานให้จียองชิม โดยหันไปบอกอูกลว่าไม่ควรให้ประเทศเล็กๆกล่าวหาเอาได้ ขอให้อนุญาตเถิดเพื่อความสมเกียรติ ฮีกุลอนุญาตแลกเปลี่ยนการชิมอาหาร ส่วนอูกลจำใจให้ชิม จียองชิมแล้วรีบซักถามว่าล่าโหยวทำจากอะไรบ้าง หยาเฟยบอกได้แค่ว่าเป็นอาวุธลับได้มาอย่างถูกต้อง จียองท้วงกลับทันทีว่านี่ทำจากพริกโกชู พริกนี้พวกพ่อครัวแม่ครัวเด็กกับมือ เชื่อมโยงกับคราวก่อน ขอออกจากวังไปบดพริก หยาเฟยถูกไล่ต้อน จำเป็นต้องบอกนำมาจากเจซาน โดยแลกกับฮวาเจียวเท่านั้น ไม่ได้เป็นการขโมย เจซานถูกจับได้ แก้หน้าทำเป็นลุกขึ้นหัวเราะ อ้างว่าจะนำไปทิ้ง พริกอาจมีเชื้อรา เป็นห่วงสุขภาพราชวงศ์ นางมาขอวัตถุดิบก็เลยให้ไป การได้ฮวาเจียวมาแลกเปลี่ยน มองว่าเป็นผลดี ถ้าแม่ครัวยอนบอกเร็วกว่านี้ก็คงไม่นำไปทิ้งพ่อครัวไปหลงผิดหวังที่หลานสาวรู้อยู่แล้วว่าเป็นอาวุธลับของฝ่ายโชซอน รับไม่ได้กับความไม่สำนึกผิดของหยาเฟย ขอประกาศอาหารจานแรก ทางฝ่ายหมิงยอมแพ้ไป จนตอนนี้หยาเฟยยังไม่รู้ตัว ไม่สำนึกผิด ไม่มีศักดิ์ศรี จียองเห็นแล้วก็รู้สึกผิดเหมือนกัน ที่ไม่ดูแลวัตถุดิบตัวเองให้ดี อู๋กนพยายามบอกฝ่ายตัวเองไม่ผิด ขอให้ประกาศผลเหมือนเดิม ฮีกุนยื่นข้อเสนอคัดค้าน โดยให้ทุกฝ่ายเสมอกัน และกับอีก2จานที่เหลือ หากยังเสมอกัน จะให้ฝ่ายหมิงเป็นฝ่ายชนะไป ข้อแลกเปลี่ยนนี้ทำให้ฝ่ายโชซอนเสียเปรียบไม่น้อย การประลองครั้งที่2จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ทุกคนเตรียมตัวให้ดี ก่อนออกไป หยาเฟยขอโทษอย่างจริงใจ ขอบคุณสำหรับบทเรียนนี้ ตัวจียองเองก็ได้เรียนรู้การดูแลวัตถุดิบตัวเองเช่นกัน ถึงพรุ่งนี้จะต้องแข่งกับไปหลง ก็ไม่มีอะไรต้องเรียนรู้ เพราะพรุ่งนี้ต้องชนะเท่านั้น กลับมาห้องประชุม จียองรู้สึกพลาดที่ทำอวดเก่งขนาดนี้ แต่ถอยไม่ได้ต้องทำตามแผนเดิม เราจะทำเป็ดปักกิ่ง เป็นอาหารชาววัง ราชสำนักหมิงนิยมกันมานาน ด้วยเทคนิคสูบลมเข้าไป แยกเนื้อออกจากหนังไม่ใช่เรื่องง่าย คิดว่าจานนี้จะต้องพิชิตใจได้แน่ๆ ฝ่ายหมิงวิเคราะห์แม่ครัวยอนได้เป็นฉากๆ ไม่อาจประมาทเธอได้อีก พรุ่งนี้จะต้องชนะให้ได้ ระหว่างทางกลับ เจซานรู้สึกอิ่มหนำสำราญกับการประลองครั้งนี้ อยู่ๆ ซุงแจมาชวนให้ไปด้วยกัน โดยฮีกุลมีเรื่องจะคุยด้วย พอมาถึงฮีกุลตวาดขึ้นเสียง เหตุนำวัตถุดิบไปทิ้งพลการ เจซานพยายามแก้ตัวเป็นห่วงสุขภาพราชาจริงๆ บางส่วนให้แม่ครัวหมิงไป อีกส่วนอยู่ในห้องเก็บของ ฮีกุลสั่งซุงแจไปค้นหาเพื่อนำมาคืนแม่ครัวยอนทันที สนมสุกวอนเรียกพ่อครัวแมงมายืนยันข้อตกลง หากไม่ทำตามก็ขู่จะทำร้ายแม่ การประลองรอบที่2โจทย์คือจียอก เมนูแลกเปลี่ยนทั้งสองแผ่นดิน ทั้งสองเริ่มทำตามแผน กลิ่นแปลกๆเริ่มเตะจมูก นั่นคือกลิ่นหอมของดอกบัวทองจากฝั่งหมิง หรืออีกชื่อ เรียกว่าบัวจักรพรรดิ จียองไม่รีรอนำเป็ดมาย่างในโอ่ง เวลาผ่านไป 30 นาที ทั้งสองฝ่ายเร่งทำองค์ประกอบ ผ่านไป1ชั่วโมง ฝ่ายโชซอนนำเป็ดออกมาจากโอ่ง นำมาราดน้ำมัน จะทำให้หนังแข็งกรอบ ระหว่างนั้นจียองเจ็บข้อมือ พ่อครัวออมเห็นใจ ทำเป็นแย่งอยากลองทำบ้าง ช่วงเวลาวัดใจได้เริ่มขึ้น พ่อครัวแมงรับหน้าที่เลาะหนังเป็ดออกจากเนื้อ เพ่งสมาธินึกถึงแม่ครัวยอนสอนหั่นเป็ด ทำให้เห็นว่ากิวกึมก็มีฝีมือ อีกใจแอบนึกถึงคำขู่ของสนมสุกวอนกลัวแม่จะไม่ปลอดภัย จนตัดสินใจทำมีดบาดมือ ให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมง จียองตัดสินใจทำเอง แต่ข้อมือที่ผ่านสมรภูมิบนภูเขาช่างเจ็บเหลือเกิน อูกวนเวทนา แม้แต่มีดยังใช้กันไม่เป็น ทุกคนพยายามเข้ามาช่วย พ่อครัวแมงส่งซิกให้กิวกึมเข้าไปช่วยจียอง ก่อนหน้านี้พ่อครัวแมงแอบสอนกิวกึมให้ใช้มีดหั่นเป็ด เพ่งสมาธิใจเย็นๆ ในที่สุดกิวกึมก็ทำได้ เป็นความภูมิใจของพ่อครัวแมงที่พยายามเคี่ยวเข็ญกิวกึม ในตอนแรกคิดว่าพ่อครัวแมงกลั่นแกล้งกิวกึม แท้จริงแล้วพยายามฝึกให้เก่ง เพราะนางมีพรสวรรค์ พ่อครัวแมงยังสารภาพ ฝั่งเราจะแพ้เพราะตัวเอง แต่ไม่อยากถอนตัว จียองพอจะรู้อาการนี้ถูกข่มขู่แน่นอน การแข่งครั้งนี้ ต้องหักมุมถึงจะสนุก ในช่วงสุดท้ายทั้งสองฝ่ายเริ่มจัดจาน เวลาก็ได้หมดลง เริ่มจานแรก พ่อครัวไป๋หลงให้ความรู้สึกสงบ ท่ามกลางดอกบัว เข้าถึงรสพระธรรมอย่างถ่องแท้ ไป๋หลงเล่าเป็นภาษาโชซอน ทำผู้คนแตกตื่น เบื้องหลังอาหารจานนี้ ไป๋หลงค้นหาอาหารทั่วสารทิศจนหมดสติบนเชิงเขาแห่งหนึ่ง พระท่านได้ช่วยเหลือไว้ และทำอาหารมาช่วยต่อลมหายใจ ได้ลองชิมแล้ว เป็นเมนูที่ไม่เคยได้ลองจากที่ไหน ทั้งๆที่เป็นอาหารวัดธรรมดาธรรมดาจานหนึ่ง แต่นุ่มลึกถึงรากบัว จึงขอเป็นศิษย์เรียนทำอาหารอยู่โชซอนเป็นเวลา 5 ปี อูกนตำหนิปกปิดเรื่องที่พูดภาษาโชซอนได้ แต่เปล่าเลยท่านไม่เคยถามต่างหาก ฝ่ายจียองไม่ยอมแพ้เสนออาหารเมนูเป็ดปักกิ่งที่นิยมในราชสำนัก อูกนล้อเลียนทำเมนูง่ายๆมาแข่ง พอลองชิมเท่านั้น ความรู้สึกสนุกสนานท่ามกลางระบำดาบพลิ้วไหว น้ำตาหลั่งไหลคิดถึงบ้านเกิด จนเผลอชมว่าไม่เคยกินแบบนี้ที่ไหนมาก่อน รสชาติเข้ากันอย่างลงตัว จานนี้เลิศรสที่สุดในแผ่นดิน อุ๊ย ลืมตัว ต่อไปเป็นการให้คะแนน ผลประกาศ ซงแจแอบมองเหมือนเดิม ฝั่งหมิงรู้ทัน รีบม้วนกระดาษหนีอย่างไว คะแนนทั้งสองฝ่ายอยู่ในมือซงแจเรียบร้อย หันไปส่งซิกให้ฮีกุล ไม่ทราบผลฝั่งนั้นเลย และผลการประลองอาหารจานที่สองก็ได้ตัดจบไปตอนต่อไป